สวัสดีเพื่อนๆครับ หลังจากที่ Bitcoin ร่วงสู่ 82,000 ดอลลาร์ ตลาด crypto กำลังบอกอะไรเราอยู่ นี่คือช่วง accumulation phase สะสมพลังของ crypto เตรียมที่จะไปต่อจริง ๆ หรือเปล่า หรือตลาด crypto ต่อจากนี้เตรียมที่จะทิ้งดิ่ง วันนี้ผมจะมาสรุปเทรนด์และโอกาสที่น่าสนใจสถานการณ์ของ crypto ในฝั่งของ Technical Analysis แบบ Real Time ให้เพื่อนได้ฟังกันครับว่านักลงทุนรายย่อยของเราควรที่จะทำยังไงกันต่อ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 30 เดือน 3 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ วันนี้ก็จะพูดถึงประเด็นที่ Bitcoin เนี่ยได้มีการร่วงหลุด Channel ขาขึ้นที่ผมได้มองเอาไว้นะครับ และก็หลุด Triangle ด้วย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ในภาพ Short Term ผมมองว่าถ้าไม่หลุด 84,000นะครับ ก็จะดีดตัวสู่ 90,000ดอลลาร์ได้ แต่หลุดลงมาแบบนี้แล้วเนี่ยผมมองยังไงกันต่อ ผมมองเป็นโอกาสที่ดีอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้เนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมกันหน่อยนะครับ ใครที่เพิ่งมารับชมก็ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงเพื่อนๆก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ในฝั่งของใครที่อยากได้ไอเดียและแผนในการเทรดนะครับทั้ง crypto และ Forex สามารถ support YouTube Member ได้นะครับ ตกเพียงแค่วันละ 20 บาทเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถมาดูในฝั่งของไอเดียในการเทรดทั้ง crypto และ Forex ได้นะครับ วิธีการสมัคร YouTube Member เนี่ยจะอยู่ที่ Discord นะครับ เพื่อนๆสแกน QR Code Discord ที่หน้าจอ หรือจะคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปก็ได้นะครับ จะมีวิธีสอนที่ห้อง Discord นะครับ ก็ฝาก Support ได้ตกเพียงแค่วันละ 20 บาทนะครับ ซึ่งต้องมาพูดคุยกันก่อนครับว่าในช่วงที่ผ่านมาที่ผมได้โฟกัสเทรดในฝั่งของขาขึ้นนะครับในกรอบของ Triangle ในชุดนี้ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เทรดนะครับ เนื่องจากพฤติกรรมในการกลับตัวก็ไม่ได้มี ผมก็เทรดฝั่งขาลงนะครับในฝั่งของ Bitcoin เช่นกันนะครับ ก็เป็นการเทรดฝั่งขา short ลงมานะครับหรือ S ลงมานะครับตามแผนเทรดแล้วก็กับเพื่อนๆในห้อง Member นะครับในฝั่งของ Discord นะครับเพื่อนๆก็ตามเข้ามาดูกติกาในการเข้าห้อง Member ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวเข้าไปว่ากันเพื่อนๆจะเห็นว่าผมก็โฟกัสเทรดในฝั่งของขาลงนะครับลงมาทั้งในฝั่งของ Bitcoin และก็เป็น Altcoin อยู่ประมาณ 3 เหรียญนะครับที่เราได้เข้าเทรดกันไปแล้วก็เราได้มีการเก็บ TP ไปทั้งหมดแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ต้องการให้ราคาวิ่งระยะทางไกลมาก ผมวัดที่ RR นะครับดูที่ RR ในการกดเทรดนะครับตัวอย่างเช่นนะครับมี RR ที่ประมาณ 2 ต่อ 1 ขึ้นไปเนี่ยผมก็โอเคแล้วนะครับ RR 2 ขึ้นไปก็โอเคแล้วนะครับก็วัดกันที่ RR โดยการเทรดของผมเนี่ยใช้เวลาไม่นานมาก เนื่องจากเป็นการ scalping นะครับอันนี้ก็ผมก็ปรับเปลี่ยนแผนหรือกลยุทธ์ในการเทรดเนี่ยไปตามตลาดนั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ผมมองว่าตลาดจะขึ้นได้นะครับแต่ว่าในเมื่อเขาไม่ได้มีพฤติกรรมในการกลับตัว ผมจะย้ำกับเพื่อนๆทุกคนเสมอนะครับใครที่ได้ติดตาม ผมจะบอกเพื่อนๆว่าโฟกัสเพียงแค่สัญญาณการกลับตัวเท่านั้น ถ้ามีก็แค่กด ถ้าไม่มีก็แค่รอนะครับ ซึ่งภาพรวมผมได้บอกไปแล้วว่า ผมยังคงรอในภาพ Daily ที่จะย่อลงมาทดสอบ demand เดิมนะครับ ตอนนี้เนี่ยเริ่มเป็นไปตามลูกศรเขียวแล้ว อาจจะเป็นในเคสแรกก็ได้ที่เป็นลูกศรเขียว ก็คือย่อลงมาแล้วไม่ได้หลุด low ล่าสุดที่ 77,000ดอลลาร์หรือ 76,000ดอลลาร์ ผมมองโอกาสที่ราคาในรอบนี้เนี่ย อาจจะดีดตัวได้ถึงช่วง 96,000ดอลลาร์หรือ 95,000ดอลลาร์เพื่อ break เอาออกไปเลยนะครับ ก็จะเป็นเคสในฝั่งของการที่ราคามีโอกาสสะสมพลังในชุดของ Head and Shoulder นะครับ ก็จะคือจะเป็นไหล่ซ้ายตรงนี้ ไหล่ขวาตรงนี้ เตรียมที่จะ break ไปต่อ ซึ่งถ้าเราวัดเป้าตาม Head and Shoulder ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยขึ้นไปทดสอบแถวๆช่วง supply zone ล่าสุด หรือโซน POC ของ Volume Profile พอดี ฉะนั้นแล้วผมต้องบอกก่อนว่าในเคสนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยในภาพ short term มีสัญญาณที่น่ากดเทรดไหมครับแอด ผมก็มองว่าเริ่มเป็นจุดที่น่าสนใจแล้วนะครับ แต่ผมอาจจะรอในการ confirm การกลับตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจาก ในภาพ short term เนี่ยนะครับ ราคามีการ confirm เป็นสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้น แต่พฤติกรรมของราคาล่าสุดเนี่ยถึงแม้จะมี divergence เกิดขึ้น แต่ยังไม่สามารถ break ชนะ high ก่อนหน้าได้ผมเอา channel ตรงนี้ออกไปเลยแล้วกันนะครับว่ามันไม่ได้สำคัญแล้วอ่ะโอเคออกไปนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยพยายามดีดตัวขึ้นไป แต่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน นะครับ ผมอาจจะรอให้ราคาเนี่ยดีดตัวชนะโครงสร้างไปเลยครับ ก็คือเป็นการ break โครงสร้างจาก channel ขาลงเป็นการ change of character หรือเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเป็น channel ขาขึ้นให้ได้ก่อน หรืออีกเคสหนึ่งเนี่ยที่ผมรอ ผมอาจจะรอในภาพของ 4 ชั่วโมงนะครับ เพื่อเป็นการ confirm สัญญาณการกลับตัวที่มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ผมอาจจะรอให้ภาพของ 4 ชั่วโมงเนี่ยเกิดสัญญาณ divergence เกิดขึ้นก่อน อาจจะรอให้ราคาดีดตัวไปเลยนะครับ แล้วรอย่ออีกรอบหนึ่ง อาจจะหลุด low หรือไม่หลุด low ก็ได้นะครับ แต่ผมจะโฟกัสเทรดในฝั่งของขาขึ้น ถ้าหากมีการพักตัวต่อจากนี้ จะยอม SL ที่ low ล่าสุดก็คือ 76,000ดอลลาร์แถวๆนี้ อันนี้ผมยอมแพ้เลย ไม้แรกถ้าผิดแผนผมแค่ยอมแพ้ เพราะว่าอะไรครับ ในอดีตเนี่ยนะครับพฤติกรรมของราคา หากเขาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเทรนด์ได้ เขามักจะมีการลงมาทดสอบ low เดิมปกติ หรือลงมาทดสอบแนวรับตาม Golden Ratio ของ Fibonacci ผมยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆก่อนนะครับ ช่วงที่ราคาได้มีการร่วง และร่วงทำ lower low ถ้าเขาจะกลับตัวได้ต้องมีการย่ออีกรอบหนึ่งเพื่อยก low อย่างเช่น low นี้สูงกว่า low นี้นะครับ เป็น high low ถูกต้องไหมครับ เป็น high low ซึ่งจะเห็นได้ว่าราคาเกิดการพักตัวในชุดนี้เนี่ยนะครับ ในชุดย่อยนะเพื่อนๆ เห็นได้ว่าราคานะครับดีดตัวขึ้นไปและพักตัวอีกรอบหนึ่ง ลงมาทดสอบนะครับ ไม่ได้หลุดโซน golden ratio ที่ 61.8%เพื่อที่จะดีดตัวไปต่อนะครับ ในเคสนี้เนี่ยก็ดีดตัวไปต่อจากการยก low ประมาณ 17%เขาจะมีพฤติกรรมบางอย่างก็คือการยก low นะครับ เป็นเหมือน head and shoulder เพื่อนๆเห็นไหมไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวา ผมก็เลยรอเนี่ยรอจุดนี้อยู่นะครับ ผมมองว่าในช่วงปัจจุบันของเราเนี่ย ผมก็มองเป็นเหมือนช่วงไหล่ขวาเหมือนกัน เห็นไหมครับ ไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวา ผมก็จะมองเป็นไหล่ซ้ายหัว อันนี้อาจจะเป็นไหล่ขวาก็ได้ ที่สำคัญผมไม่รู้ว่าจะเป็นได้หรือไม่เป็นนะครับ ผมรอพฤติกรรมในภาพ short term และผมรู้ได้เพียงแค่ว่าผมจะยอมเสี่ยงนะจุดนี้ไหมนะครับ เราลองวัดฟิโบนัชชีกันดูสิว่ามันเป็นจุดที่คุ้มเสี่ยงหรือเปล่าก็วัดไปเลย ทีนี้เรามาพูดในภาพ real time วันนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ก็วัดตามฟิโบนัชชีเลยนะครับ เห็นได้ว่าพฤติกรรมของราคาลงมาทดสอบโซนฟิโบนัชชีแล้วนะครับ ตั้งแต่ 0.5 0.618 ยังไม่ได้มีการหลุดโครงสร้างในฝั่งของ Golden Ratio หรือ Fibonacci แต่อย่างใด ถ้าหลุดเราก็แค่ยอมแพ้ ผมก็จะยอม SL ที่ low ล่าสุดไป ฉะนั้นในเคสนี้ผมแอบมองว่ามีโอกาสนะที่ราคาอาจจะเป็นการยก low ก็ได้ แต่ถ้าไม่เป็นนะครับ เราก็แค่มองผิด เราก็แค่ยอม stop loss เพื่อที่จะไปโฟกัสในการเทรดจุดถัดไป ซึ่งเป็น demand zone สำคัญมาก ๆ ในภาพใหญ่ที่ผมเองก็ยังคงรออยู่เหมือนกัน ถ้าหลุดตรงนี้เมื่อไหร่ ผมจะมองว่าตลาด crypto จะไม่น่าสนใจแล้วจะกลายเป็น bear market หรือ sideway อย่างยาวนานนะผมก็จะมองเป็นเคสนี้ ฉะนั้นแล้วแผนในการเทรดฝั่งขาขึ้นของผม ผมก็จะมองเพียงแค่ 2 โอกาสเท่านั้นก็คือโอกาสในช่วงปัจจุบัน แต่ผมจะกดเทรดตอนไหนเมื่อไหร่ ผมจะไปอัปเดตในฝั่งของกับเพื่อนๆใน Member Discord อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินได้นะครับ กด Open a Ticket ได้เลย ติดต่อแอดมินได้ที่ห้อง Discord นะครับ ก็แอดมินเนี่ยเขาจะคอย support เพื่อนๆนะครับ ก็ลองสอบถามปรึกษาแอดมินดูนะครับ ในฝั่งของห้องนี้ ผมมีการแชร์ในฝั่งของคลิปในการสอนเทรด ระบบในการสอนเทรด ผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะเข้าใจการเทรดมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงคลิปล่าสุดเนี่ยผมก็ได้มีการอัปเดต setup เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถมาเปิดดูได้เลย ซึ่งในการเทรดแต่ละไม้เนี่ยผมมี setup ในการเข้าเทรดบอกไว้อย่างชัดเจนนะครับเนี่ยผมมีบอกไว้ชัดเจน 3 ไม้ ผมก็บอกไว้ 3 ไม้ว่าผมเข้าเทรดเพราะอะไรด้วยเหตุผลอะไร เพื่อที่จะพัฒนาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเป็นสังคมที่ช่วยกันเทรด และพัฒนาทุกคนให้เข้าใจการเทรดมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นได้แบบยั่งยืน ผมอยากให้community ของผมเป็นอย่างนั้น ทีนี้ผมจะมาอัปเดตในฝั่งของภาพระยะกลางหรือระยะยาวกันบ้าง ผมเพิ่งจะพูดถึง MACD ว่ามันเริ่มอ่อนตัวแล้วนะ แต่เราจะต้องรอปิดแท่ง week ซึ่งพอล่าสุดในวันนี้เนี่ยนะครับจะปิดแท่ง week อยู่แล้วเนี่ย มันดันกลับกลายเป็นสีแดงเข้มอีกแล้ว ก็เลยมองว่ากว่าที่ Bitcoin เนี่ยนะครับจะกลับตัวได้จริงๆ ในภาพใหญ่ ๆ เลยนะ ในภาพใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นพฤติกรรมในช่วงนี้กว่าที่จะกลับตัวได้ในภาพใหญ่ๆเนี่ยนะครับจะต้องรอให้เส้น MACD 2 เส้นนี้ cross ใกล้กันที่จะตัดกันขึ้นก่อน ฉะนั้นแล้วถ้าเราดูตามความเป็นจริงแล้ว Bitcoin อาจจะไม่ได้ต้องรีบร้อนที่จะกลับตัวเลย ถ้าเราโฟกัสตามโมเมนตัมนะ ไม่มีเหตุผลที่ Bitcoin จะกลับตัวได้ในสัปดาห์หน้าหรืออีก 2 สัปดาห์เลยนะ ถ้าผมดูตามพฤติกรรมนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่ง ผมมองว่าอย่างน้อยๆกว่าที่สัญญาณจากโมเมนตัมเนี่ยจะเริ่มแข็งแรงขึ้น น่าจะไปว่ากันอีกทีเนี่ยหลังกลางเดือนเมษาเป็นต้นไปเลยทีเดียวนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันกับพฤติกรรมอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราต้องรอให้1นะครับในฝั่ง MACD ในภาพ week อ่อนตัวก่อน 2 ให้ราคากลับมายืนเหนือ เส้น EMA สีแดงแบบเต็มๆแท่ง เหมือนอย่างในอดีตในช่วงนี้ให้ได้ก่อนในช่วงของประมาณวันที่ 23 กันยายน 30 กันยายน เป็นพฤติกรรมแบบนี้ให้ได้ก่อน ไม่งั้นแล้วผมจะมองว่า Bitcoin จะยังกลับตัวอย่างรุนแรงหรือกลับมาเป็น bull run ไม่ได้นั่นเองนะครับ และมาทิ้งท้ายในฝั่งของ part ของทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยผมก็เทรดตามเทรนด์มาโดยตลอดนะครับก็คือเทรดฝั่งขาขึ้น ซึ่งในช่วงสัปดาห์หน้าถึงแม้จะมีการติด supply zone แต่ผมจะยังมองว่าทองคำมีโอกาสที่จะไปต่อ ถ้าเราวัดเป้าตามฟิโบนัชชีแล้วเนี่ยทองคำมีโอกาสที่จะดีดตัวสู่ 3,100 ดอลลาร์เป็นอย่างน้อยนะครับก็คือเป็นโซน Fibo ที่ประมาณ 1.618 ซึ่งในฝั่งของไอเดียการเทรดทองคำเนี่ยผมอัปเดตเรื่อยๆในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราน่าจะบวกประมาณ 10 กว่า RR ขึ้นไปแล้วนะครับผมก็เทรดฝั่งขาขึ้นมาโดยตลอด โดยที่ผมมีsetup บอกเพื่อนๆอย่างละเอียด นอกจากจะมีในฝั่งของแผนเทรดจุดเข้าเทรดแล้ว ผมจะบอกสาเหตุในการเข้าทั้งหมด เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนเข้าใจการเทรด และเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะช่วยได้มีการแชร์ไอเดียในการเทรดกันเพิ่มเติมทำให้สังคมในการเทรดของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อนๆใครที่อยากเข้ามาจอยกันใน community แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็เพียงแค่เข้า Discord นะครับแล้วก็มาที่ห้อง Forex ด้านล่าง กดติดต่อแอดมินได้เลยนะครับในการเข้าเทรดห้องทองคำแล้วก็กด Open a Ticket นะครับล่าสุดเนี่ยมีการแจกโบนัส 500 USDT สำหรับผู้ที่เปิดบัญชีใหม่กันด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับในฝั่งของ Bitcoin เองเนี่ยผมอาจจะรอสัญญาณในการกลับตัวในภาพของ 4 ชั่วโมง หรือรอการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในฝั่งของ 1 ชั่วโมงก่อนที่จะกดเทรดในฝั่งขาขึ้น ซึ่งก็ลุ้นในการดีดตัวสู่ 95,000ดอลลาร์นะครับ แต่ผมจะกดเทรดตอนไหนเมื่อไหร่ ก็จะพูดคุยแล้วก็อัปเดตแบบเรียลไทม์กับเพื่อนในห้อง Discord อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนเลยกันนะครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ